大家好สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับเรียนจีนง่ายๆ episode ที่ 17 กัน 第17集นะครับ มาดูคำศัพท์กันก่อน ว่า ในครั้งนี้เรามีคำศัพท์อะไรมาเพิ่มเติมกันบ้าง เว่น แปลว่าถาม นะครับจะเห็นตัวอักษรจีนนะครับมีรูปปากอยู่ ข้างในนะครับ เว่นคือถาม ชิงเว่น ชิงเว่น ขอถามหน่อย รบกวนถามมีคำว่าชิงจำคำว่า ชิงได้ไหมครับที่แปลว่า please นะครับอันนี้เขาเอามาใส่ใน คำที่ เรา ต้องการถามก็จะเป็นชิงเว่น ก็จะเป็นลักษณะการถามที่สุภาพขึ้นมานะครับ กุ้ยซิ่ง นะครับ ซิ่งซิ่งคำนี้หมายถึงแซ่นะฮะในภาษาแต้จิ๋วเราเรียกว่าแซ่นั่นเอง นะครับหรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่านามสกุล นะครับ คำสุภาพขึ้นมาก็กุ้ยซิ่งกุ้ยตัวนี้แปลว่ามีค่าแปลว่าแพงนะครับ เจี้ยว แปลว่าเรียก นะครับแปลว่าเรียกขานก็ได้นะครับเจี้ยวหมิงจื้อหมิงจื้อ นะครับจะเห็นว่าเป็น2ตัวรวมกัน ตัวหลังเนี่ย ถ้าอยู่เดียวๆอ่านว่าจื้อนะครับจื้อมีเสียงด้วยนะครับแต่พออยู่ด้วยกัน2ตัวเนี้ย ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเสียงนิวทรัลคือเสียงเบานะครับอ่านว่าหมิงจื้อหมิงจื้อนะครับ หมายถึงชื่อ นะครับซิ่งหมายถึงนามสกุล หนา หนา แปลว่าไหน ไหนแบบ ที่ไหนอย่างเงี้ยครับหนา นะครับหมายถึงอันไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่า เขาจะใช้ประกบกับคำว่าอะไร นะครับ หนา ตัวหลังตัวที่สอง ตัวเนี้ยถ้าอยู่โดดๆออกเสียงว่าเออนะครับเออ นะฮะ รวมกับคำว่าหนา ก็จะออกเสียงรวมกันเลยเป็นหนา นะครับ กระดกลิ้นไว้ตรงกลางตอนจบคำ นะครับหนา นะครับหนาแปลว่าที่ไหนอันนี้คือ where เลยที่ไหนเลยนะครับ ถัดมาเหริน เหริน แปลว่าคน กัว แปลว่าประเทศอันนี้เราน่าจะคุ้นกันอยู่แล้วก่อนหน้านี้เหมือนจะเคยพูดไปแล้วนะครับ จงกัวจีน ประเทศจีนหมายถึงประเทศจีนนะครับไม่ได้หมายถึงจีนเฉยๆนะครับจงเนี่ยคำว่าตัวจงเนี่ยแปลในความหมายอื่นได้อีกด้วยนะครับ ในที่นี้อ่ะเราเรียนกัน สำหรับครั้งนี้ก่อน จงกัวประเทศจีน เต๋อกัว เยอรมนีหมายถึงประเทศนะครับมีคำว่ากัวอยู่ เอ๋อกัวเอ๋อกัว หรือ เอ๋อหลัวซือนะครับ อ่านเรียกว่าเอ๋อหลัวซือก็ได้หมายถึงรัสเซีย ฝ่ากัว ตัวนี้พินอินผิดนิดนึงฝ่ากัวไม่ใช่ฝ่าฝ่ากัวนะครับฝ่ากัวหมายถึงฝรั่งเศส เหมยกัว อเมริกาคล้ายๆภาษาไทยแล้วไหมครับเมกาเมกาเหมยกัว หานกัว หมายถึงเกาหลีใต้ นะครับ เถาเสียน เถาเสียนคือเกาหลีเหนือเขาภาษาจีนจะเรียกแยกกันนะครับหานกัวกับเถาเสียนนะครับ ยิงกัว ยิงกัวนะครับอิงอิงหรือยิงกัวอังกฤษ รื่อเปิ่นญี่ปุ่น คราวนี้ท่านรู้หรือยังครับว่าคำว่าญี่ปุ่นมาจากภาษาอะไรที่เราเรียกนะครับรื่อเปิ่น นะครับ จะเรียกว่ารื่อเปิ่นกัวก็ได้แต่ส่วนใหญ่ รื่อเปิ่นคนจีนก็เข้าใจละนะครับคือญี่ปุ่น ลาวโว ลาวโว ลาว เวียดนาม เวียดนามเวียดนาม เมียนเตียน พม่าหรือเมียนมาเมียนเตียน เจียนผู่ใจเจียนผู่ใจ กัมพูเดียนะครับกัมพูชา ผมเอาประเทศใกล้เคียงมา ให้เรียนกันก่อนประเทศอื่นๆก็โอ้เยอะเลยนะครับถ้าจะเอาคำศัพท์กันเนี่ย คราวนี้มาดูประโยค เวลาเอามาใช้ประโยค บทสนทนา A ก็ ถามขึ้นมาก่อน请问你贵姓请问你贵姓ขอรบกวนถามหน่อย คุณแซ่อะไรนะครับอันนี้เป็นคำถามที่สุภาพนะครับกุ้ยซิ่งหมายถึงว่าให้นามสกุลเขามีคุณค่านะครับ นี่กุ้ยซิ่ง B ก็ตอบว่า我姓林我姓林ผมแซ่หลิน นะครับภาษาแต้จิ๋วก็คือแซ่ลิม นะครับเราจะคุ้นกันดีสำหรับคนไทยซิ่งหลินแซ่ลิม你叫什么名字你叫什么名字นะครับ แล้วชื่อคุณล่ะชื่ออะไรนะครับคุณมีชื่อว่าอะไรถามแซ่ก็ถามชื่อต่อ 我叫林大富我叫林大富ก็คือบอกแซ่อีกครั้งหนึ่งหรือจะบอกแต่ชื่อก็ได้นะครับ ผมชื่อหลินต้าฟู่นะครับ你是哪国人คุณเป็นคนประเทศไหนแปลกันง่ายๆเลยตามคำพูดเลยคุณเป็นคนประเทศไหนนะครับ จริงๆถ้าถามว่า คุณมาจากประเทศไหนจะมีคำอื่นมาใช้อีกนะครับ你是哪国人คุณเป็นคนประเทศไหน我是泰国人ผมเป็นคนไทยนะครับเป็นคนประเทศไทยนะครับ我是泰国人你呢คุณคำนี้ใช่ไหมครับ你呢คุณล่ะแล้วคุณล่ะ我是中国人我是中国人ฉันเป็นคนประเทศจีนหรือเป็นคนจีนแปลแบบไทยง่ายๆ ถ้าเป็นประเทศอื่นมาดูสิครับว่าเขาจะเรียกกันเต็มๆหรือว่าเรียกกันยังไงนะครับเวลาใช้ภาษา นะครับ我是จุดๆๆ人ฉันเป็นคนที่ไหน หรือ เวลาเราจะพูดหรือเราจะตอบนะครับท่านอยากเป็นคนประเทศไหนก็มาดูกัน我是德国人นะครับ德国人เป็นคนเยอรมนี俄罗斯人นะครับ俄罗斯人คนรัสเซีย法国人คนฝรั่งเศส美国人คนอเมริกัน นะครับ韩国人เป็นคนเกาหลีใต้朝鲜人朝鲜人คนเกาหลีเหนือ นะครับ英国人คนอังกฤษ日本人日本人นะครับเห็นไหมฮะ日本人นะครับคนญี่ปุ่น老挝人สังเกตดูดีๆว่าบางประเทศอย่างเงี้ยเขาก็ที่ชื่อ สักสองพยางค์ขึ้นไปเขาก็อาจจะไม่มีคำว่ากัวมาตามหลังนะครับ 老挝人นะครับคนลาวเวียดนาม人คนเวียดนามเมียนเตี้ยน人คนเมียนมาเจียนผู่จ้าย人คนกัมพูชา นะครับ สำหรับ บทนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ฝึก กันท่องศัพท์กันเยอะๆนะครับประเทศอื่นท่านก็สามารถ ถ้าสนใจชื่อประเทศก็สามารถเสิร์ชดูได้นะครับว่าแต่ละประเทศเขามีชื่อว่าอะไร หลายประเทศก็ภาษาจีนก็จะใช้พยายามใช้ทับศัพท์ นะครับฟังแล้วก็อาจจะรู้ทันทีว่าเป็นประเทศอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้谢谢大家再见แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ